こわばる心震える手は掴みたいものがある。それだけさ。夜の匂いに空に選んでも変わっていけるのは自分自身だけ。それだけさ。強くなれる理由を知った。僕を連れて進め。
Golden เติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าไปที่ golden เติมเกม ดอท คอม เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ รายการและคูปองเข้าไวภายใน ห้า นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ ไลน์ แอด Golden เติมเกม หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม คุณฮัทขอหยานได้ไหมครับเพิ่งหัดเล่นตัวนี้อยากได้ guideline ในการเล่นหยานชนกับตัวอื่นๆ ค่ะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะ คลิปสนุกมากชอบดูสู้ๆค่ะ ขอบคุณครับผมก็ อ่าชนมันจะมี ถ้าในเลน fighter อ่า fighter assassin แล้วก็เป็นสายแท้งนะครับ ถ้าจะฝึกในช่วงแรกผมคิดว่า เจอพวกสายแท้งอาจจะดีหน่อยอย่างเช่นร็อกซี่อะไรอย่างนี้เนาะ จะดีมากนะครับ หรือว่าถ้าแบบอ่าแรงไม่สูงมากมอตอสมีมีหลุดมาให้แบบชนแน่นอน แล้วก็มามาหลอกเออนี่ก็ดีเหมือนกันนะสามตัวนี้ผมแนะนำถ้าแบบ ถ้าจะฝึกเล่นนะครับ แล้วเจอสองสามตัวนี้ที่ผมพูดมา ง่ายมากนะครับ ในการฝึกเออในเลนเลยนะ ถ้าจะแบบยากๆเลย ในช่วงต้นเกมเราจะแพ้พวก ไม่ไม่เชิงแพ้แต่แบบมันจะโดนกดง่ายนะครับ แบบซูก้าเอยยีน่าเอยเรียวมะเอยที่แบบ เล่นระยะต้นเกมแรงมากนะครับเออในช่วงแรกหยานมันจะเล่นยากนะก็หลีกเลี่ยงพวก assassin fighter แรงๆแล้วกันนะครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็ชนกับตัวอื่นๆน่ะก็ลองดูว่า ลองลองประสบการณ์หนึ่งเอ้ยตัวนี้ต้นเกมเราชนไม่ไหวว่ะโห damage เขาแรงเกินไป ขนาดเราออกรองเท้าก่อนเรายังสู้ไม่ได้เลย ก็ลองลองดูนะครับ ประมาณนี้ เติบสวยแอร์เติบสวย เข้ามาไล่ลำ ฟิกเลยครับ สับ อืมเรียกได้ว่า ใช้คงใช้ creep อะไรเงี้ยให้เป็นไป ขอลองได้ป่ะน่าจะสู้ไม่ได้ครับ ปู่นี่ต้นเกมโหดมาก <laughs> โอ้มากันเยอะด้วยไม่น่าเลยกดเดิน shutdown แต่ตัวนี้ตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยเก่งด้วยนะครับ แต่ว่าเล่นประมาณกลางๆ พวกออกของเนี่ยก็รู้ประมาณหนึ่งนะครับ เจอพวกแท้งๆใช่ไหมอ่ามุรามาสะต้นเกมก็ไม่ต้องออกก็ได้ครับ เราไปเป็นแบบ Astral Spear ใช่ไหม ก็คือเจาะเล็ก แล้วก็ย้ายไปเป็นพวกอยากได้ตัดเลือดไหม อยากได้ Dimension ให้ตัวมันถึกไหม cooldown นะครับ แล้วแต่เลยนะตรงนี้ แต่ว่า ตัดเลือดก็ดีนะ อืม ได้ตัดเลือด offlane ได้ตัดเลือดแท้งนะครับ ค่อนข้างดี เวลาหลบ หลบมือได้ด้วยครับ แล้วเราเข้า แล้วฝั่งเขาเข้ามาอย่างลึกครับ ไวเลตจังหวะนี้ จังหวะนี้เอาไปหนึ่ง เขาบุกป่าเรารัวๆเลยครับ รัวๆ ตาย โอ้โห ไม่ตายก็แย่แล้ว อ่า ถ้าเจอแบบ ถ้าเป็นสายแท้งมันก็จะง่ายต่อการเดินหน่อยนะครับ เราจะไม่โดน ผมอะผมจะไม่โดนตอดในเลน เออ ไม่โดนตอดในเลนแล้วหนึ่งก็เดินเคลียร์ creep อะไรก็ง่ายนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างออกมาให้ดูนะ แต่บางเกม บางเกมถ้าแบบอยากจะโซโล่ในเลน ผมคิดว่าตัดเลือดก็โอเคนะ แค่แบบบางเกมนะ ปกติหยาน หยานผมไม่ค่อยออกตัดเลือดสักเท่าไหร่ ปกติผมจะให้เมจเนี่ยออกตัดเลือดนะครับ ถ้าไม่เยอะจริงๆแบบ เอ้ย กูต้องช่วยออกว่ะ อะไรอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะไม่ออกเอาไปเล่นถึกแล้วก็เข้าไปล้วง carry แทนนะครับ ขอละกัน ดูทรงว่าจะต้องเคลียร์ creep นะตรงนี้ก่อนนะครับ แต่ฝั่งตรงข้ามนาคอสที่เดินเกมแบบรัวๆเลยนะ เข้าป่าแล้วก็เจ้ายิปเน็ตนะครับ ยังเข้ามาเวทเราไม่หยุด ไอ้ปู่นี่ก็โหดเหมือนกันนะครับ เป็น skill zone ที่ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์เลย ถ้าใครเคยโดนปู่ไข่นะครับ แสดงว่าคุณจะเข้าใจความรู้สึกที่หุยเดี๋ยวโดนเนินเดี๋ยวโดน stun โอ้น่ารำคาญ เดี๋ยวเกาะปู่เด้ง โอ้โห นะครับ ต้นเกมก็ระวังไว้นะ แต่เราก็ฟาร์มฟรีไปครับ เป็นร็อกซี่ ร็อกซี่ ร็อกซี่นี่ก็ไม่ค่อยจะมารบกวนเราเท่าไหร่นะครับ เขาก็จะไปเล่นกับเลนอื่นแทนนะครับ มา เราก็ตามสูตรเลยเจาะเล็กนะครับ ออมนิอาร์ม เดี๋ยวแต่การเรียงทำลายเลยว่าเราแบบอยากได้อะไรนะตอนตอนนั้นนะครับโดนจับ อืม แต่ล็อกซี่นี่ครับ ก็ ถ้าใครเพิ่งมาเล่นใหม่ ล็อกซี่จะจับไม่นานแล้วนะครับเพื่อนๆ แม้ว่าจะจับใกล้จับไกล หนึ่งจุดห้า วินาทีเท่ากันหมดนะครับตอนนี้ และเราก็มาเช็คดูครับ แล้วก็ข้อมูลฮีโร่ เราก็จะรู้ว่าเกาะตอนนี้ศัตรูเท่าไหร่ อ่า มุรามาสะอยู่ประมาณถ้าถ้าแนะนำผมคิดว่า แปดร้อย เก้าร้อย หนึ่งพัน นะครับ แปดร้อย เก้าร้อย หนึ่งพัน คิดว่ามุรามาสะน่าจะคุ้มละ แต่ตอนนี้ก็ยัง ยังดีกว่านะครับ เป็นดิบิเชอร์ก่อนก็ได้นะครับ ไม่ผิดเหมือนกัน ฝั่งตรงข้ามตอนแรกก็ speed เหมือนกันนะครับ speed หมายถึงว่า speed ในเรื่องของการทำนู่นทำนี่นะครับก็พยายามอยู่แหละเออแต่ฝั่งเราก็ต้นเหมือนกันนะครับเป็นเคนป่าเออมันก็ต้นทั้งคู่ เพื่อนก็เล่นให้นะครับเพื่อนก็แบกในช่วงต้นเกมให้ แล้วก็ เก็บสองส่วนมากผมใช้สองนะใช้สองนำนะครับก็จะอัพสองนำเออเก็บสีส้มไว้ ระหว่างการเดินไปแก๊งอะไรอย่างนี้ครับเก็บสีส้มให้มัน cooldown ให้หมดนะครับ skill หนึ่ง skill สองไม่ให้แบบ มี cooldown วินาทีขึ้นมันค่อนข้างที่จะดีนะครับจะกดได้สามที สามทีออกมาก่อน ทุบไปหนึ่งทีครับ โอ้ไม่น่างกเลยว่า ไม่ไงดู stun ดิ นี่ฮะสองทีฮะหนึ่ง สอง สาม ประมาณนี้ มันจะแดได้ประมาณ สองสาม ครั้งนะครับอืมถ้าแบบ stack เต็มนะ และสะบัดครับตรงนี้ แอบแรงเหมือนกันนะครับถ้าเพื่อนๆออกสาย damage ล้วนมันก็ตัวมันอาจจะบางๆหน่อยแต่ถ้า กลัวตายหรือว่าแบบเอ้ยฝั่งตรงข้ามแรงไปออกพวกโอเดนวิลเพื่อเอาแบบความแรงในการโจมตีเมื่อเราโดนโจมตีนะเคลื่อนที่ไวขึ้นด้วยนะครับแล้วก็กอดสะท้อนก็ดี Shield of the Lost ก็ดีนะครับเลือกเลยว่าตอนนั้นเพื่อนๆเจออะไรอยู่นะครับอย่างเช่นเอรันดอร์ป่า carry หนึ่งตัวเลนอะไรเงี้ยผมคิดว่ากอดสะท้อนมันจะดีมากสำหรับ carry สองตัวนะครับ พวก ดี พี เอส แบบ damage per second อย่างลาวิวอะไรอย่างงี้นะกอดสะท้อนก็ค่อนข้างดีครับ มาในตอนนี้ครับก็เลเวลสิบเอ็ดเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็อย่างเงี้ยผมก็จะเก็บส้มไว้นะครับส้มผมคิดว่าส้มผมใช้ได้ใช้แล้วรู้สึกว่าดีเออ ไอเรื่องตอนกด ulti แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับแต่ในตอนที่แบบเลเวลสิบสองมันจะกดอีกแบบนึงนะ ยังไม่ค่อยกล้าเข้าเท่าไหร่ครับรอเพื่อนมาเล่นด้วย ทุบป้อมไปหนึ่งทีก่อนถ่ายออกมา รอเล่นแต่ละ step โอ้โหแต่ว่า ulti เราหมดเลยครับตรงนี้ ตรงนี้ผมเล่นต่อไม่ได้แล้วว่า หายละ โอ้โหน่าจะล่มนะตรงนี้ น่าจะโดนถล่ม เพื่อนไปเก็บหลังให้อย่างสวยครับ เรื่อยๆครับ เรื่อยๆแต่ว่าตรงนี้หมดแล้วเราก็รอแบบ ulti มาอีกทีครับ แต่ผมจะรอสิบสองเลยพอสิบสองเดี๋ยว ได้หมดอะ เนี่ยเฮ้อมาแล้วครับ เจาะเกาะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาเลยว่ะ โอ้โห เมื่อกี้เราหนีตอนคราวนี้เดินหน้าดิบริเชอร์ แล้วลำสวน สองลบ ตันอีกที สอง สอง ฟิกหนึ่ง ใช้ต่อเติมคลิปแล้ว แดดครับ หนึ่งทุบอีกที แดดคลิป เอ้ย ไม่ใช่แดดคน เฮ้อ โอ้ย มันค่อนข้างดีในตอนที่เรากด ulti แล้วเราแบบตีได้เด้งเลือด ตีได้เด้งเลือด ตีได้เด้งเลือดนะครับ ก็มันจะรำ สนุกมากๆตอนเลเวลสิบสองนะครับ เกาะมากสุดหกร้อย ตอนนี้หกร้อยนะครับ แต่เราได้ คือของเรา เราไม่ฟาร์ม ฟาร์มนำเกินอะตอนเนี้ย เงิน เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ หยาน เดี๋ยวผมไม่เคยลองนะ ไอเรื่องของเคียวเดี๋ยวผมขอลองออกนะครับ ไม่เคยลองเหมือนกัน ตี ถ้าไม่อยากเล่นก็ออกก่อนนะครับ อ่ะถ้าเพื่อนอยากเล่นก็ตามสูตร โอ้โหดูเคาะ โอ้โห นี่ดูแทงครับ แทง late game ก็เหมือนกระดาษให้ผม ให้ผมเข้า สวยเพื่อน กระแทก เออ สุด แต่นั้นสุดเกินนะ เดี๋ยวโยน อ่า ส่วนมากก็ มันไม่มีเขาเรียกว่า pattern ตายตัวนะครับ ว่าจะใช้ สอง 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 หนึ่ง หรือว่า หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง มันแล้วแต่นะครับ ลองกันดู แล้วแต่จังหวะ นะครับ อะไร กูตายแล้ว โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพื่อนๆก็ assassin ในช่วงต้นเกมอย่างที่ผมบอกเลย พวกมันอะแรงมากกับเราที่ถ้าหลบด้วย skill สอง อาจจะไม่หลบเป็นอมตะเหมือนแต่ก่อนนะครับ ลดทอน damage ลงมานะครับ แต่มันก็แรงอยู่ดีนะครับ ก็แนะนำไปพวกมอตอส มาล็อกนะครับ แล้วก็ตัวอะไรนะล็อกซี่เออสามตัวนี้ผมคิดว่าเออง่ายๆ เคลียร์ creep ง่าย เดินง่ายคลายคล่องนะครับ ก็ถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับ สวัสดีครับผม